ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีค่ะนกกระจิบนกกระจอกบ้านของคุณแม่เยอะค่ะ ค่ะคุณแม่ทำตามหน้าที่ค่ะ ค่ะเป็นลายนี้ลายดอกมะเขือลายปากกาต๊อปค่ะเขาเรียกค่ะเป็นสีชมพูหวานนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ 1,700 บาทนะคะผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะช่วงนี้ใกล้บุญใกล้งานจะเข้าพรรษาแล้วค่ะมองหาของสวยของงามใส่ไปทำบุญไปวัดนะคะ ค่ะเป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะเป็นสีชมพูค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะได้ลายนาคีนะคะนี่ค่ะไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะลายลิซ่าค่ะ แต่เป็นสีชมพูนะคะลายลิซ่าค่ะ ค่ะมาสวยมารวยเหมือนลิซ่าค่ะมาเฮงๆปังๆเหมือนลิซ่ามาตามรอยลิซ่าค่ะเป็นผ้าไหมนะคะตัวนี้สีชมพูนี่ค่ะเป็นผ้าไหมค่ะ เขาเรียกว่าลายลิซ่าค่ะลายลิซ่านี่ก็ ต้นกำเนิดมาจากลายใบสีนะคะ ค่ะบอกว่าลายลิซ่าค่ะเพราะว่าน้องคน ดังเขาชื่อลิซ่าใส่ค่ะก็เลยใส่นี้เป็นว่าลายลิซ่าเหมือนลายนาคีนั่นแหละค่ะลายนาคีก็เป็นลายนั้นก็ ไอยาย่าก็ใส่แสดงหนังเรื่องนาคีก็เลยใส่เป็นลายนาคีนี่ก็เป็นลายลิซ่าค่ะ ค่ะผ้าไหมลายลิซ่าแต่ปกติดูแลเป็นลายบายสีนะคะค่ะเป็นสีชมพูค่ะลายลิซ่าค่ะ ค่ะมาสวยมารวยเฮงๆปังๆใส่ไปทำบุญเหมือนลิซ่าก็ มาใส่ลายลิซ่านี่ค่ะ 1,700 บาทค่ะเป็นผ้าไหมนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะเป็นผ้าไหมลายลิซ่าค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะลายนี้เรียกว่าลายนาคีไอลายร้อยดาวค่ะ คุณแม่ก็ error ไปแล้ว ค่ะลายร้อยดาวค่ะเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าในบนผ้าถุงค่ะ บนผ้าถุงมัดหมี่นะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐาน ของผืนผ้านะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายร้อยดาวค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นลายค่ะเป็นสีขาวงาช้างนะคะรหัส15นะคะเป็นขาวงาช้างค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาหาคุณแม่ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นลายค่ะ ค่ะสีขาวงาช้างค่ะ 1,700 บาทค่ะผ้าไหมแพงอยู่นะคะ ไอเส้นไหมค่ะวัตถุดิบไหมแพงนะคะแต่คุณแม่ก็ ยังขาย
พี่กับพี่บ่ได้เฮ็ดเด้อ
ราคานี้อยู่ค่ะ
เฮ็ดแต่แจ่ว
ค่ะ 1,700 บาทนะคะเป็นขาวงาช้างค่ะเป็นลายจี้เพชรค่ะ
บ่ยันเผ็ด มันแบบอยากกินหลายอ้วน
ค่ะนี่เนื้อหนามากค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างไอบริวารเชิงล่างเชิงบนเป็นลายบายสีนะคะคุณแม่พูดผิดขออภัยค่ะ ขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะสวยงามมากค่ะ ดอกลาวดีสีขาวนะคะ ค่ะเป็นช่วงกลางที่มัดหมี่ก็เป็นสีม่วงมังคุดค่ะ ค่ะสวยนะคะหนาด้วยค่ะ หนาด้วยนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ 1,700 บาทนะคะคุณแม่ไม่ได้คาดผ้านะคะเพราะว่ามันจะมาแบบนี้ค่ะ มาแบบเป็นมัดค่ะ ค่ะอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยนะคะโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ อันนี้ก็ลายค่ะเป็นลายนาคี ไม่ใช่ค่ะคุณแม่พูดผิดค่ะเป็นลายลิซ่าค่ะ ลายลิซ่านะคะ ค่ะอยากสวยอยากรวยเฮงๆปังๆเหมือนลิซ่ามาตามรอยลิซ่านะคะ ค่ะนี้เป็นผ้าไหมนะคะลายลิซ่านี่ค่ะ
เล็กน้อยแม่ก็เลยโยง
ค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะ ลายลิซ่าค่ะ 1,700 บาทค่ะ
ไม่มีสองคน ใหม่ หืม หลงแล้ว
ค่ะนี่เป็นงานขาวดำค่ะลายพวงหลอดไฟนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสวยไม่จืดจางงามไม่ส่างแต่ผ้าใหม่นี่แหละค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นงานขาวดำนะคะเป็นลายพวงหลอดไฟค่ะ 1,700 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะลายพวงหลอดไฟก็สวยค่ะ งานขาวดำโทรทักคุณแม่มานะคะ ค่ะไหมบ้านทุ่งยืนนะคะผืนนี้ค่ะเป็นไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะบริวารช้างน้อยตามมาค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นช้างค่ะ ค่ะช้างฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,700 บาทนะคะเป็นร้อยดาวค่ะรหัส 11 นะคะ ค่ะท่านชอบผืนไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะ ค่ะ FC ของคุณแม่ที่น่ารักทุกท่านที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะรหัส 11 ร้อยดาวค่ะ ค่ะร้อยดาวนี้ถามหากับคุณแม่ตลอดนะคะ ค่ะส่วนมากได้ลายร้อยดาวมาไม่ค่อยพอกันค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะเป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเหลืองทองนะคะเหลืองดำค่ะนี่ก็สวยนะคะใส่ออกงานขาวดำค่ะก็สวยค่ะ ค่ะลายนี้ก็เป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ 1,700 บาทนะคะ อันนี้สวยนะคะ รหัส9ค่ะ เป็นชมพูนะคะ เป็นเขาเรียกว่าลายทางด่วนค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นลายทางด่วนค่ะ สไลด์ทางด่วนนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ 1,700 บาทค่ะ1,700 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็ดำทองก็สวยนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ออกงานขาวดำก็สวยนะคะ ค่ะดำทองก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานดำอยู่แล้วพื้นดำอยู่แล้วค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ นิ่มค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ดอกมะเขืออีกค่ะ เป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางแต่ดอกมะเขือเนี่ยค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ สวยทนสวยนานแต่ผ้าไหมค่ะ งามไม่สางนะคะ ช่วงนี้ใกล้บุญเข้าพรรษาแล้วค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปทำบุญช่วงเข้าพรรษานะคะ พี่น้อง ชาวไทยแม่บ้านทุกท่าน FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะกุลสตรีไทยสวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยไปทำบุญนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ รหัส7นะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะลายนาคีนะคะรหัส6ค่ะ ผ้าสามตะกอความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ เชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาและเพิ่มไปด้วยลายบายศรีนะคะเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะชอบผืนไหนมักผืนไหนที่ดูคุณแม่อยู่โทรทักเข้ามานะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายค่ะนาคีเหมือนกันนะคะแต่ออกสีสวยค่ะแปลกๆดีนะคะ แปลกดีนะคะผืนนี้ก็สวยนะคะเป็นลายนาคีค่ะดูแลเป็นลายนาคีนะคะ ค่ะนาคีเขาก็เก็บตกจากพื้นนั้นมาใส่พื้นนี้ค่ะนาคีล้อมขอศิลามณีนะคะ ขอศิลามณีล้อม มันจะมีนาคีปนด้วยนะคะดูแล้วเป็นขอศิลามณีปน ค่ะแล้วก็มีนาคีผสมด้วยค่ะเพราะว่าช่างเขาจะเก็บตกออกจากพื้นนั้นแกะออกจากพื้นนี้มาใส่กันก็สวยค่ะสวยโดดเด่นค่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลไม่ใส่กับเสื้อขาวสวยงามมากค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะแปลกๆดีนะคะทำแบบนี้ก็แปลกดีไปอีกแบบนะคะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะขอก้นหอยล้อม น้ำนาคีค่ะ ค่ะนี่ก็ชมพูก็สวยไปอีกแบบนะคะเชิงล่างเชิงบนบริวาร เสริมทรัพย์เสริมบารมีให้กับตัวท่านเป็นลายบายสีนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลายออกใหม่นะคะเพราะว่าดูแล้วก็เขาจะ เก็บออกจากพื้นนี้มาใส่พื้นนั้นมามัดลายใส่กันนะคะช่างเขาก็ออกแบบไปเรื่อยค่ะ ค่ะพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะเรื่องการมัดหมี่ค่ะ นี่ก็ลายอีกแบบหนึ่งมาใหม่นะคะสวยนะคะชมพูค่ะสีชมพูหวานค่ะ ค่ะท่านไหนที่ชอบ ผ้าสีชมพูหวานก็โทรทักเข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยอีกแบบนะคะแง่หนึ่งอีกนะคะร้อยดาวนะคะ ค่ะเป็นร้อยดาวทรงนี้ก็ออกมาใหม่อีกค่ะเพราะว่าช่างเขาจะพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะร้อยดาวแล้วก็มามัดเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะแต่ดูแล้วเป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยนะคะออกแบบใหม่เรื่อยๆค่ะ ค่ะพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเป็นร้อยดาวแบบช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ 1,700 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะให้กดติดตามค่ะเพราะว่า คุณแม่ตอบลูกค้าไทม์ไลน์นะคะ ค่ะตอบลูกค้าไทม์ไลน์ค่ะเพราะว่า เราโทรศัพท์นี้เบอร์โทรคุณแม่ก็แจกให้แต่มันคุยกันได้ แต่มันไม่เห็นภาพค่ะต้อง add ไลน์ค่ะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรค่ะ ให้ add ไลน์นะคะเพราะว่าคุณแม่ส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นคาดว่าเครือสมอค่ะเป็น เครือสมอนี่ก็มันเป็นภาษาเขมรค่ะเส้นยืนนั่นแหละค่ะเขาจะทำเป็นลวดลายค่ะ เขาเรียกว่าเครือสมอค่ะ ค่ะก็เป็นปากกาต๊อปเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นเครือสมอนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาค่ะเสริมทรัพย์เสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านค่ะ ผืนนี้เป็นเครือสมอนะคะเส้นยืนเป็นลายค่ะ ค่ะ สมอนี่เป็นภาษาเขมรค่ะเขมรเรียกเครือสมอค่ะเส้นยืนนั่นแหละค่ะ เป็นลายค่ะเส้นยืนเป็นลายหน่อยๆค่ะเพิ่นจะรับลายใส่กันค่ะ ค่ะนี่ก็เชิงล่างเชิงบนก็เป็นลายไทยนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็น ค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะจุดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าบนลายผ้าถุงนะคะ 1,700 บาทค่ะผ้าสามตะกอยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะรหัสหนึ่งนะคะท่านชอบรหัสหนึ่งก็โทรทักคุณแม่มาค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะเพราะว่าคุณแม่ตอบลูกค้าไทม์ไลน์ค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆค่ะ
เอา รหัสผืนนั่นนะ